หน้ามาก่อน หนูได้เงินกี่บาทลูก
5 บาท
5 บาทหนูทำอะไรถึงได้เงิน5 บาท
ถึงหนูกินข้าวหมด
กินข้าวหมดแล้วก็
แล้วก็เก็บของเล่น
อ๋อแล้วก็เก็บของเล่นหนูก็เลยได้ตังค์5 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูสามารถที่จะมาซื้อขนมตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ขนมตรงนี้กินฟรีๆไม่ได้นะคะต้องเอาตังค์มาซื้อ
ค่ะ
โอเคไหมอันนี้5 บาท ค่ะอันนี้ก็5 บาท5 บาทอันนี้10 บาท10 บาทอันนี้ชิ้นละ1 บาทอันนี้5 บาท
หนูอยากเอาอันนี้
อันนี้เหรอคะ ถ้าอันนี้หนูก็จะได้5 ชิ้นเองนะ5 บาทหนูมีตังค์กี่บาท
5 บาท
5 บาทหนูก็จะได้5 ชิ้นเอาไหม
ไม่
แล้วอะไรทีนี้
เอานี้
อันนี้ใช่ไหม
นี่ โอเค
5 บาทใช่ไหมคะ
5 บาท
ลงค่ะลงค่ะ
แล้วเงินเอาเก็บไว้ตรงไหน
เดี๋ยวแม่มีกระปุกแม่อยู่
กระปุกแม่
กระปุกขายของให้ลูก ไม่ได้ค่ะ5 บาทถ้างั้นก็สองชิ้นต่อ1 บาทเนาะ หนูซื้อ5 บาทใช่ไหม ใช่ไหม น้องหมูมีตังค์5 บาทหนูก็ต้องได้แค่นี้ลูกเพราะว่ามันอันใหญ่มันราคาเนี่ย2 บาท
นะ
3 บาท
ฮะ
4 บาท
เฮ้ย
5 บาทโอเคไหม
เฮ้ย โอเค
อันนี้5 บาทไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ต้ามีตังค์กี่บาทครับ
5 บาทครับ
ขึ้นไป
5 บาท
ขึ้นไป
5 บาท
ครับ
5 บาทได้มาจากไหน
ได้มาจากคุณแม่ครับ
ต้าทำอะไรถึงได้5 บาท
ผมกินข้าวหมดเก็บของเล่นหมด
กินข้าวหมดเก็บของเล่นได้5 บาทโอเคซื้อขนมอันนี้5 บาท อันนี้5 บาท5 บาทอันนี้10 บาท10 บาทอันนี้ชิ้นละ2 ชิ้น1 บาทอันนี้5 บาทเอาอะไร
1 บาท เอาอันนี้
เอาอันนี้
อันนี้เหมือนน้องเกลเหรอ
เหมือนน้องเกลเลย
1 บาทอันนี้
1 บาทซื้อ1 บาทแค่นั้นเหรอ
แต่เอา
บอก1 บาท หนูได้แค่นี้ได้1 บาท
5 บาท
เอา5 บาท5 บาทบ่5 บาท2 บาท3 บาท4 บาท
เยอะเยอะเยอะ เขาเจอละของตา
5 บาทซื้อแล้วค่ะ5 บาทจ่ายมาค่ะ5 บาท มาหมดเลยค่ะ5 บาท
เอ๊
ได้
แมว
จะมัดไว้ มัดเหมือนเกลแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ได้แบบนี้
มาเลย